สวัสดีค่ะทุกคนปุ๊กเองนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเนาะไม่รู้จะเรียกรีวิวหรือเปล่า ก็คือไพ่ Northern นะคะ Animal Tarot นะคะ ซึ่งบางคนอาจจะมีแล้ว บางคนอาจจะยังไม่มีนะคะ ก็จะได้มาเห็นหน้าไพ่เต็มๆกันวันนี้นะคะ จะค่อยๆเปิดให้ดู ก็ถ้า ซื้อมาครั้งแรกเลยเนี่ย ก็จะมีตัวไพ่ มีถุงผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็มีการ์ด thank you จากเขามาเนาะ ทีนี้อ่ะเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า ก็เป็นตัวไพ่นะคะ ห่อมาอย่างสวยงาม อันนี้ยังไม่เคยเปิดเลย ก็มาเปิดพร้อมๆกันเลย ก็ห่อมาอย่างทะนุถนอม นะคะ เปิดออกมาปุ๊บ ก็จะเป็นตัวสำรับไพ่นะคะ 1 อัน แล้วก็จะเป็นเหมือนเป็น Northern Animal Tarot Guide นะคะ booklet อีก 1 เล่มนะคะ ก็ขอแอบดู booklet หน่อย ก็ booklet สั้นๆ อะไรอย่างนี้นะคะ สั้นๆ สั้นมากจริงๆ แต่ก็สวยงาม เนาะ อะค่ะ อันนี้ก็คือตัวไพ่ เราเอาถุงกับอันนี้ออกไปก่อน ตัวนี้เป็นตัวสำรับไพ่เลย ก็จะติดสแตมป์เนาะมาอย่างดี โอ้ย ไม่กล้าจะแกะ โอเค เปิดออกมานะคะ อ๋อ ข้างในก็จะมีซีลไพ่ไว้อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขาแหละ เป็น booklet แล้วก็อันนี้เป็นตัวไพ่ ขอแอบตัดซีลนิดนึง ชุบ อันนี้ก็เปิดมาด้วย Time to Adventure with Northern Animal Tarot นะคะ ก็เป็นการ์ดของเขาเนาะ ก็ไม่น่าจะอยู่ใน 78 ใบ แล้วก็เริ่มด้วย The Fool นะคะ เนาะ ที่ตามสำรับปกติเลย 78 ใบ อ่ะ เรามาแอบดูก่อนว่ามีอะไรอยู่อีกหรือเปล่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อ ข้างหลังเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นไพ่อีกนะคะ เป็น all about me spread my body soul นะคะ อ่ะ ก็จะมีไพ่ข้างหลังอีกชุดหนึ่ง นี่ ก็จะเป็นไพ่พวก thank you ไพ่ขอบคุณอะไรอย่างนั้น แต่เดี๋ยวน่าจะต้องไปอ่านในคู่มืออีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ เราก็แอบเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็จะน่าจะเป็นไพ่ 78 ใบที่ปกติเราใช้ดูกันนะคะ ก็เริ่มด้วย The Fool นะคะ แล้วก็เราจะดูยังไงดีให้ชัดเจน จะขอแอบปรับกล้องนิดนึงลงมาให้เห็นชัดๆเนาะ เราจะได้เห็นชัดๆกันนิดนึงโอเค ทีนี้นะจะเป็น The Fool ใช่ไหมคะ The Magician The High Priestess ดูความสวยงามเนาะ Empress Emperor Hierophant นะคะ ซึ่งอ่ะ Hierophant เขายังอย่างที่บอกว่าเขามีมาให้2ใบเนาะ The Lover นะคะ The Chariot The Strength The Hermit เนาะ The Wheel of Fortune Justice อันนี้ก็ไม่ใช่ Hangman นะ เป็น Hangbeat Death ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ เวลาเปิดไพ่มาเราอาจจะแบบบางทีกลัวเนาะ หน้าไพ่แบบน่ากลัวอะไรเงี้ย อุ๊ยอุ๊ยปริ้นต่อไป Emperor Temperance นะคะ The Devil The Tower The Star The Moon The Sun ค่ะ Judgment The World นะคะไพ่ก็มีความสวย อันนี้ก็จะมาจบไพ่ Major Arcana เนาะ มาช่วย Minor ไพ่ไม้เนาะค่ะ ใบแรก อันนี้ใบที่สอง สามไม้เนาะ สี่ไม้ ห้าไม้ หกไม้นะคะ เจ็ดไม้ แปดไม้ มีความเจ็บปวด <laughs> เก้าไม้ ก็10ไม้ Page of Wands King of Wands Queen of Wands เนาะ King of Wands โอเค อ่ะ ต่อไปก็เป็นไพ่ถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย สองถ้วย สามถ้วย โอเค อันนี้สี่ถ้วย ห้าถ้วย ก็ไพ่ก็ดูแบบได้อารมณ์เนาะ <laughs> หกถ้วย เจ็ดถ้วย แปดถ้วย เก้าถ้วย โอเค อันนี้ก็10ถ้วย Page of Cup Nine of Cup Queen of Cup ก็ King of Cup นะคะ ต่อไปก็จะเป็นไพ่ดาบเนาะหนึ่งดาบ แล้วสองดาบ สามดาบก็จะมีความเจ็บปวดเล็กๆ แต่ถ้าเปิดเจอเข้าไปอาจจะไม่เล็ก <laughs> สี่ดาบ ห้าดาบ หกดาบ เจ็ดดาบ แปดดาบ เก้าดาบ 10ดาบ รู้สึกเจ็บปวดนะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเขาน่ารัก <laughs> โอเค Page of Swords อันนี้เป็น Queen นี่เป็น King of Swords ต่อไปเป็น ไพ่เหรียญนะคะ Eight of Pentacles สองเหรียญ 3เหรียญ 4เหรียญ 5เหรียญ 6เหรียญ ก็จะมี 7เหรียญ 8เหรียญ 9เหรียญ 10เหรียญ Page of Pentacles Nine of Pentacles Queen of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้ายของ เหรียญก็คือ King of Pentacles นะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมด 78 ใบเนาะ เรามาแอบดูไพ่ที่เขาแบบแถมมานิดนึงว่ามันคืออะไร แต่ว่าจริงๆอาจจะต้องไปอ่านในคู่มือดูเนาะว่ามันคือมีความหมายอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้unbox กันสดๆ ยังไม่ได้อ่านอะไรทั้งสิ้นเลย แอบดูความน่ารักสวยงามของเขา How My Heart นี่ก็จะเป็นไพ่ บางส่วนอันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นไพ่แบบ thank you ที่เขาแนบมาเนาะ อย่างเงี้ย จะเป็นไพ่ thank you ที่เขาแนบมาแถมมา เขาก็จะแนบมาให้ในสำรับอีก ก็คือแบบครบชุด แต่ตอนแถมที่มีลายเซ็น thank you เนี่ยก็คือจะสุ่มๆให้ กับแบบผู้ซื้อนะคะ ไพ่ก็ ไม่บางมากเนาะ แล้วก็ไม่หนามากเกินไป อันนี้ก็เป็นไพ่ที่เขาแถมมา แอบดูในคู่มือนิดนึง คู่มืออยู่ไหน ว่าเขามีบอกหรือเปล่าเนาะว่ามันเป็นอะไร อ๋อ น่าจะเป็นพวก bonus card เนาะ เขาก็จะมีเขียนอธิบายไว้นิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปอ่านดู แล้วเดี๋ยวถ้าปุ๊กไปอ่านอะไรเพิ่มเติมแล้วจะมา อาจจะมีคลิปวิดีโอมาเพิ่มว่ามันถ้ามันจำเป็นเนาะ ถ้ามันต้องใช้อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ให้ดูหน้าไพ่ไปเฉยๆก่อนเนาะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจที่ว่ายังไม่มีไพ่อยากจะมีไพ่เป็นสำรับแรกหรือเป็นสำรับที่2 3 4อะไรเงี้ย ก็คือเราก็ว่าเขาก็วาดออกมาจากตัว Rider Waite ก็คือดู ดูง่ายไม่บางสำรับเขาจะไม่อิง Rider Waite เลย แต่ว่าอันนี้เขาก็จะอิงตัว Rider Waite เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ความหมายก็สามารถดูได้จากหน้าไพ่ เพราะว่าบางคนก็จะชอบดูเหมือนความหมายจากหน้าไพ่เนาะ แบบ ไม่อาจจะแบบดูว่าหน้าไพ่เป็นยังไงแล้วก็ทายเลยอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความแบบอาจจะเคยชินแล้วก็แบบจำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ จะได้ไม่ต้องมานั่งท่องว่าแบบ ไพ่ใบนี้คืออะไร แล้วแบบด้วยความประสบการณ์หลายๆคนแตกต่างกันอะไรเงี้ย ก็ ถ้าถามว่าแนะนำเป็นสำรับแรกไหมก็ได้นะ เพราะมันอิงจาก Rider Waite อะ แต่ว่า ใครอยากจะใช้แบบ Rider Waite เป็นสำรับแรกก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าถามว่าควรจะมีสะสมไว้ไหม ก็ควรจะมีไว้หนึ่งสำรับ <laughs> เพราะความน่ารักของมันอะไรอย่างนี้ ก็คือแบบถึงจะเศร้าอย่างเงี้ย แต่ก็ยังแบบ <tsk> กระซิกกระซิก แต่ก็ดูมีความน่ารักเนาะ อ่ะ ทวนกันอีกรอบนึง สำหรับแบบอยากดู เผื่อตัดสินใจนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บด้วยความรวดเร็ว ชึบ ก็เดี๋ยวปูจะทยอยลงรูปที่เป็นแบบ ทีละใบ จะพยายามถ่ายให้จะได้ไว้ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าแบบอยากได้อยากเก็บไว้สะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะบางคนเขาก็ชอบสะสมไพ่ แบบวงการนี้ก็พูดได้เลยว่าเข้าแล้วออกยาก <laughs> ก็อะค่ะ อันนี้ก็เป็นรีวิวหน้าไพ่สั้นๆ สั้นไหม ไม่สั้นแล้ว 10 กว่านาที ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วถ้า เดี๋ยวจะทยอยลงรูปอย่างที่บอก แล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมที่แบบเป็นเกร็ดที่จะต้องรู้อะไรอย่างเงี้ย จะทำมาเพิ่มให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็คลิปสำหรับอันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ